สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ วางแผนเที่ยวนะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะ คลิปนี้นะคะกล้วยไปเที่ยวปีใหม่กันทั้งหมด ห้า วัน สี่ คืนนะคะ โดยแผนของเรานะคะ เราจะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัว นครสวรรค์นะคะ แล้วก็แยกไปเส้นพิจิตรนะคะ ทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วเราค่อยมาเลี้ยวขวานะคะ ออกทางเลี่ยงเมืองของทางจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เพื่อมุ่งหน้าไปจังหวัดแพร่ต่อนะคะ โดยใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็วิ่งตรงยาวไปถึงแพร่เลยนะคะ พอเลยแพร่เข้าไปนะคะ เลยไปนิดนึงนะคะ สู่อำเภอร้องกวางนะคะ เราจะทำการเลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกตรงนี้นะคะ เพื่อเลี้ยวซ้ายไปตรง อ่า เลี้ยวซ้ายไปเพื่อไปทะลุพะเยานะคะ ตรงนี้เรียกว่าสี่แยกล้องเข็มนะคะเพื่อนๆ โดยเส้นทางนี้นะคะ จะขึ้นเขาเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่ได้ถึงกับขึ้นเขาสูงชันมากมายนะคะ สามารถไปได้ทุกรถนะคะ ไม่อันตรายนะคะ แล้วก็เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุดนะคะ ที่เราจับ จี พี เอส นะคะ จากจังหวัดสระบุรีมุ่งหน้าสู่เชียงรายนะคะ ใช้เวลาประมาณ เก้า ชั่วโมงถึง สิบ ชั่วโมงนะเพื่อนๆ เราเราเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะคะ เราจะมาทะลุตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นสามแยกบ้าน เปาะนะคะ แล้วเราก็ทำการเลี้ยวขวานะคะ มุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงรายนะคะ โดยใช้ถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งนะคะ ถนนพหลโยธินของเรานี่เองนะคะ จะมาจบตรงเส้นนี้นะคะ ถ้าใครมาจาก ทางนครสวรรค์ทางกำแพงเพชรลำปางก็จะใช้เส้นทาง ทางหลวงหมายเลขหนึ่งนี้ก็มาได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็จะอ้อมนิดนึงนะคะ แต่ก็มาได้เหมือนกันทางสะดวกสบายวิ่งง่ายนะคะ จุดแรกนะคะที่เราปักหมุดมาที่ที่เชียงรายนะคะ คือวัดร่องขุ่นนะคะเพื่อนๆ เราจะมาเช้ากันที่นี่นะคะ เราออกเดินทางกันตั้งแต่สามทุ่มนะคะ พอเรามาถึงวัดร่องขุ่นนี้ใช้เวลาไป เอ่อเช้าพอดีนะเราถึงวัดร่องขุ่นประมาณเจ็ดโมงนะคะเพื่อนๆ และจุดที่สองนะคะที่เราปักไว้ก็คือเราจะมาไล่ ศูนย์วิปัสสนาไร่เชิงตะวันนะคะ ของอาจารย์ววชิระเมธีนะคะ ตรงนี้นี่คือเรายังไม่เคยไปนะคะ เราอยาก ไปเที่ยวนะคะ ไม่ได้ไปวิปัสสนาก็สามารถไปเที่ยวได้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะกลับมาขึ้นดอยช้างกันค่ะเพื่อนๆ โดยเรากลับเส้นทางเดิมนะ แล้วเราจะมาเข้าทางเขื่อนแม่สวยค่ะเพื่อนๆ โดยจุดแรกนะคะ เราจะแวะชมวิวที่เขื่อนแม่สวยก่อนนะคะ เป็นจุดแรกนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนนะคะ มาเที่ยวเชียงรายไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ มาตามรอยที่กล้วยได้ไปเที่ยวนี้ก็ได้นะคะ เส้นทางนี้จะผ่านคาเฟ่ผ่านจุดกางเต็นท์ผ่านที่เที่ยวหลายที่เลยนะคะ และเราก็จะมาอีกจุดต่อไปนะคะ ก็คืออาข่าฟาร์มวิวนะคะ ตรงนี้นะคะอยู่บนดอยช้างนะคะ เป็นฟาร์มแกะที่เดียวที่อยู่บนดอยช้างนะคะ ที่เป็น ฟาร์มที่ อ่า เขาเรียกนะ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาเช็คอินที่นี่กันทุกคนเลยนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวดอยช้างนะคะ ถ้าใครไม่มาแวะที่อาข่าฟาร์มวิวถือว่ามาไม่ถึงนะคะ และจุดต่อไปนะคะ เราก็จะมาแวะกันที่คาเฟ่ My Story นะคะ ดอยช้าง อีกหนึ่งจุดนะคะ ตรงนี้เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ เป็นชมวิวทางด้านซ้ายมือนะคะ ส่วนอาข่าฟาร์มวิวจะอยู่ทางด้านขวามือของเรานะคะ แล้วเราก็ไปต่อกันอีกหน่อยนึงนะคะ เราจะไม่ได้แวะทุกที่นะ เพราะว่าคาเฟ่ค่อนข้างเยอะมากนะคะ เราขอเป็นจุดที่สำคัญสำคัญแล้วกันเนาะ ที่เด่นๆที่ดังๆในดอยช้างนะคะ จุดต่อไปนะคะ เราจะมาแวะกันที่ร้านกาแฟดอยช้างนะคะ เป็นร้านกาแฟน่าจะเป็นเจ้าแรกเลยก็ว่าได้เนาะ ถ้าเกิดว่านึกถึงกาแฟดอยช้างก็ต้องมาที่นี่นะคะ ที่เป็นรูปป้ายสีเหลืองๆ แล้วก็มี รูปเอ่อ ผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งที่หันด้านข้างนะคะ จะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็คือมาตามถนนเรื่อยๆนะคะ ไม่หลงนะคะ ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเห็นเองนะคะ เพราะว่าถนนเป็นเส้นเดียวนะคะ ก็คือมายังไงก็เจอแน่นอนนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น เป็นร้านตากกาแฟใหญ่ๆเลยนะ พอเราออกจากร้านกาแฟดอยช้างนะคะ เราก็จะ ลงจากดอยช้างนะคะ เพื่อไปดอยแม่มอนกันค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่ดอยแม่มอนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปกางเต็นท์ที่ดอยแม่มอนนะคะ เส้นทางระหว่างทางที่ผ่านนะคะ จะมีสองเส้นนะคะที่ไปดอยแม่มอนนะคะ เราจะเลือกไปทางขวามือนะคะ ตรงแยกนี้นะคะ เพราะถ้าไปทางซ้ายมือนะไม่ไม่แนะนำให้เพื่อนๆไปนะคะ เพราะทางจะค่อนข้าง คดเคี้ยวและชันมากนะคะ ให้เพื่อนๆมาทางขวามือนะคะ แล้วมาเลี้ยวหักศอกทางขวามือตรงนี้นะคะ ตรงอ่างเก็บน้ำห้วยซ่านนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางที่ไปง่ายและก็สะดวกที่สุดนะคะ โดยก่อนที่เราจะถึงลานกางเต็นท์ของเรานะคะ เราจะแวะอีกหนึ่งจุดหนึ่งท่องเที่ยวจุดเช็คอินนะคะ ตรงนี้คือทุ่งไฮเดรนเยียซังนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ตอนนี้มาแรงมาก เพราะว่า ดอกไฮเดรนเยียกำลังบานเลยค่ะเพื่อนๆ กำลังสวยเลยนะคะ ตอนนี้ถ้าใครไปช่วงนี้คือจะได้เจอกับดอกไฮเดรนเยียเป็นทุ่งเลยนะคะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแวะกันตรงจุดนี้ก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะเข้าไปกางเต็นท์กันที่ลาน ช้างเผือกดอยแม่มอนค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันจุดนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปชมพระอาทิตย์ตกกันที่นี่นะคะ และนี่ก็คือโปรแกรมทั้งหมดของ วันแรกที่เราไปถึงเชียงรายกันนะคะ เพื่อนๆรอติดตามคลิปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะนำภาพบรรยากาศภาพรวมทั้งหมดมาให้เพื่อนๆชมอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คือเป็นโปรแกรมวางแผนเที่ยวเชียงรายในวันแรกกันค่ะ รอติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ